สวัสดีครับ II Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำหน้าปกของคลิปวิดีโอเราใน YouTube นะครับ นี่แบบประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เลยที่เราทำไว้แล้ว ในการสัดส่วนแล้วก็วิธีการทำนะครับ บางท่านอาจจะติดปัญหาเวลาทำหน้าปกมันสัดส่วนมันอาจจะไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวใช้แอปนี้แก้ไขได้นะครับ นี่นะครับแอปในวันนี้ของเราคือ Photo Resizer นะครับ แอปนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมภาพหน้าปกให้เรียบร้อยอยากได้ภาพไหนเราก็ถ้ามันไม่ได้ขนาดกดเข้าแอปนี้นะครับ กดเข้าแอปนี้แล้วกดเลือกปรับขนาด เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดตรงอันกลางเนี่ยความกว้างคูณความสูงนะครับ แล้วเราเลือกที่ปรับแต่งเองนี่ครับ อันนี้คือขนาดของหน้าปกมาตรฐานของทาง YouTube นะฮะ เรากดได้เลยตกลงปึ๊ก นี่ภาพมันจะถูกเลื่อนมาให้ถูกสัดส่วนของปก YouTube ของเรานะครับ ของคลิปวิดีโอเรา แล้วเราก็สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับง่ายแค่นี้เองนะครับสำหรับใครที่มีปัญหากับการตั้งปกใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผมนี่ภาพก็จะยืดๆยาวๆอย่างเงี้ยแต่มันเวลามันไปใส่กรอบมันก็จะพอดีนะครับอันนี้ก็เป็นหลังบ้านของ YouTube นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ยังไงฝากกดติดตาม IR Channel ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ